ที่ข่าวนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รับรางวัล Museum Thailand Awards สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่สองแล้วล่ะครับ ประเภทผลิตภัณฑ์ ด้านศิลปะ สังคมและวัฒนธรรม รางวัลดีเด่น สาม ด้านด้วยกันครับ สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือว่าสพรครับได้ดำเนินการคัดเลือกพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ในประเทศไทยเพื่อเข้ารับรางวัลพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ดีเด่นประจำปีหรือว่ารางวัล Museum Thailand Awards เพื่อเป็นการกระตุ้นให้พิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ในประเทศไทยเกิดความตื่นตัวในการที่จะพัฒนาพิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีทั้งคุณภาพแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้แล้วก็มาตรฐานพิพิธภัณฑ์ตามแบบสากลภายใต้แนวคิดเปลี่ยนร่างเปลี่ยนรู้เปลี่ยนชีวิตในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อพิจารณาคัดเลือกพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า Museum Thailand Awards
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิลาวัลย์ เสวตเสรณีผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็กล่าวว่าทางพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มีการบริหารจัดการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้มีคุณภาพมาตรฐานเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมล้านนานะคะสร้างสรรค์สังคมมีความยั่งยืนอีกทั้งพัฒนาการให้บริการสกัดองค์ความรู้ต่างๆให้ผู้เข้ารับบริการได้เรียนรู้เข้าถึงง่ายในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะก็ยังมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอจากแหล่งเรียนรู้ออนไซต์สู่ออนไลน์ค่ะโดยใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลเข้ามาช่วยนอกจากนี้ค่ะก็ยังให้ความสำคัญกับการดูแลผู้เข้าชมโดยเน้นการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยหรือชานะคะและ Safe Travel รวมไปถึงการเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความรับผิดชอบด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับใคร